คุณกายพอจะทราบไหมครับว่าความเสียหาย ทางการเกษตรนะครับที่ทั้งพวกบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปลาบ่อที่เขาเลี้ยงอะไรก็ตามเนี่ยที่แบบจะต้องใช้น้ำจากพื้นที่ธรรมชาติเหล่านี้มันสร้างความเสียหายขนาดไหนครับพอจะอธิบายหรือเล่าให้ฟังให้คุณผู้ชมพอจะเห็นภาพเนี่ยครับว่าเฮ้ย
ครับ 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 ครับ
อันนี้มันเรื่องใหญ่นะนอกจากจะทำลายเรื่องของระบบนิเวศแล้วเพราะมันเป็น
ครับ
alien species เนาะแต่ว่าก็คือมันยังสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจด้วยเหมือนกันนะ
อันนี้เนี่ยส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างคือตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจเนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันในอนุกรรมาธิการเหมือนกันที่อยากจะให้หน่วยงานที่เป็นกลางและก็มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เนี่ยเคาะตัวเลขมาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยปลาสายพันธุ์นี้เนี่ยที่มันระบาดไปจำนวน10
ครับ
กว่าปีเนี่ยมันสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจไปแล้วเท่าไหร่
ครับ
แต่ตอนนี้ที่จับต้องได้เลยยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าปลาสายพันธุ์นี้เนี่ยวันนี้นอกจากมันกินแพลงก์ตอนกินลูกกุ้งลูกหอยลูกปูลูกปลาแล้วเนี่ยมันยังกินโฉนดที่ดินของชาวบ้านไปแล้วหลายรายนั่นหมายความว่าชาวบ้านเนี่ยลงทุนเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งหนึ่งรอบเนี่ยประมาณถ้าลงทุนเต็มที่เลยเนี่ยแสน 2 แสน 3 แสนเนี่ย
ฮะ
ปลาสายพันธุ์นี้
ฮะ
10 ตัวเนี่ยสามารถกินกุ้งมูลค่า 300,000 ได้ในภายในประมาณ1 อาทิตย์เท่านั้นนะมันกินหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบแรกรอบ2ลงทุนใหม่ก็ต้องใช้เงินเก็บรอบ3ถ้าเกิดปลาหลุดเข้ามากินการลงทุนรอบ2อีกรอบ3ก็เป็นเงินกู้รอบ4เงินกู้ไม่มีตังจ่ายก็ต้องขายที่ทางนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเกษตรกรหลายๆคนประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นผมถึงหยิบยกเรื่องของการเยียวยาเกษตรกรขึ้นมาว่าณวันนี้มันส่งผลกระทบกับเกษตรกร
อืม
แต่ระลอกต่อไปที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอีก5 เดือน6 เดือนข้างหน้าเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทุกคนที่กำลังฟังรายการนี้อยู่และก็ทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเพราะว่ามันจะทำให้ราคาสินค้าสัตว์น้ำต่างๆเนี่ยพุ่งสูงขึ้น
อืม
เพราะวันนี้เกษตรกรบางขุนเทียนของผมยกตัวอย่างแค่พื้นที่เดียวอำเภอเดียวมี800กว่ารายที่ลงทะเบียนไว้วันนี้เต็ม
ครับ
100% นะครับ800 รายประสบปัญหาเรื่องปลาหมอคางดำลุกรานทุกบ่อเต็ม 100%
โอ้ เฮ้ย
ทุกบ่อไม่มีบ่อไหนเว้นเลย
โอ้โห
และอีกอย่างหนึ่งจังหวัดสมุทรสาครเพิ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามีการระดมจับปลาหมอคางดำชุดนี้นะ
ฮะ ฮะ
จับได้ทั้งสิ้น 500,000 กิโลหรือ
โ
โอ้โห
500 ตัน
ห
โห
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
นี่ที่เดียวใช่ไหมฮะนี่สมุทรสาครใช่ไหมฮะ
นะและถาม ที่เดียวที่สมุทรสาครที่เดียวจังหวัดเดียวยังไม่แบ่งเพื่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าสมุทรสาครปลอดภัยแล้วนะครับวันนี้ในสมุทรสาครยังมีอีกแต่ปริมาณปลาที่จับไปจำนวน 500,000 กิโลกรัมเนี่ยถามว่ามันปริมาณมหาศาลขนาดไหน
ฮะ
เช้าวันนี้ก่อนผมรับสายรายการ Daily Topics เนี่ยผมไปพบชาวบ้านมาบ่อกุ้งของชาวบ้านขนาด50 ไร่ เปิดบ่อเช้านี้วันเดียวนะตั้งแต่ประมาณตี 4ถึง 6 โมงเช้าเนี่ยจับปลาไปได้ทั้งหมด3 ตันหรือ 3,000 กิโลกรัม
โห
เฉพาะบ่อเดียวถามว่า 3,000 กิโลกรัมเนี่ยหมดบ่อหรือยังยังไม่หมดและคาดว่าจะต้องทำ 3,000 กิโลกรัมเนี่ยอีกประมาณสัก3 วันก็ประมาณเกือบ10 ตันนะเกือบ 10,000 กิโลนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่บ่อเดียวนะผมถามชาวบ้านด้านเหรอไม่ใช่นี่เลี้ยงกุ้งแต่มันหลุดเข้ามาและประสบปัญหานี่เพิ่งไปเมื่อเช้าเลย
โอ้
พอยิ่งเล่ามามันเลยยิ่งทำให้เห็นว่าโอเคไอ้ part ที่จะต่อสู้กับปัญหานี้ที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาตรการประเด็นเรื่องทำวิจัยในการทำหมันส่งปลานักล่าลงไปที่ตัวใหญ่กว่าหรืออะไรก็ตามทีเนี่ยหรือเอาให้ชาวบ้านจับมากินทำลายให้สิ้นซากหรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยมันก็เป็น part การแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแต่พอความเสียหายมันเกิดขึ้นขนาดนี้ครับผมมีความรู้สึกว่าประชาชนตั้งคำถามกันเยอะเหลือเกินจริงๆในประเด็นเรื่อง
ครับ ครับ
ต้องมีผู้รับผิดชอบอ่ะคุณกาย
เออ
เพราะเรื่องราวมันใหญ่โตมากนะ
ครับ
ผลเสียหายมันใหญ่โตมากนะ
วันนี้มัน ใครมองติดตามข่าวผ่านๆแล้วคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆหรือคิดว่าอ๋อมันคงเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มาระบาดเดี๋ยวมันก็หายไปมันจะไม่เดี๋ยวหายไปเพราะวันนี้มันแทรกซึมไปทุกแหล่งน้ำและอีกอย่างหนึ่งคือส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศจำนวนมากส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าเกิดเราปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปเราจะไม่เห็นปลาท้องถิ่นปลาพื้นถิ่นของเราอีกต่อไปปลาพื้นถิ่นปลาท้องถิ่นที่เราพบเจอในแหล่งน้ำธรรมชาติอะไรต่างๆก็จะเจอในสมุดหนังสืออย่างเดียวเพราะปลาสายพันธุ์นี้มันกินแบบ 100% เพราะอะไรเพราะว่าในคลองสาธารณะไม่เจอปลาสายพันธุ์อื่นเลย
ครับ
วันนี้ที่จับปลาชนิดนี้ได้ 3,000 กิโลเนี่ยเราเจอปลาช่อนอยู่ประมาณสัก10ตัวได้
โอ้โห
เราเจอปลานิลอยู่ประมาณสักไม่เกิน10ไม่ถึง10ตัวนะเราปลากระบอกไม่เหลือเลยนะปลา กงปลาตะเพียนปลาตะเพียนมี2ตัว นี่เนี่ยบ่อที่เปิดนี่ที่เขาเปิดน้ำธรรมชาติเข้ามาแล้วก็ส่งผลกระทบ
อื้อฮือ โอ้โฮฟังแล้ว สยองและสะเทือนใจมากเลยนะครับเนี่ย
เออ